วิธีหลอกสมองง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าว้าวุ่นจิตใจเหลือเกิน คิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำมาวนไปแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราขุ่นมัวหัวใจ ลองใช้วิธีการนี้ดูค่ะ ให้คุณลองเปลี่ยนอิริยาบถ เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกัน ให้คุณยืนขึ้น แล้วทำมือแบบนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับการกางแขนของคุณออก หงายมือขึ้นแบบนี้ค้างไว้นะคะ มือต้องอยู่ในลักษณะที่หงายแบบนี้นะคะ ให้คุณหายใจเข้าลึกๆอีกรอบนึง แล้วก็ค่อยๆผ่อนคลายลมหายใจออก เงยหน้าขึ้นไปแบบนี้ แล้วหลับตาลง ให้คุณจินตนาการว่าคุณยืนอยู่ตรงน้ำตก แล้วมีน้ำจากธรรมชาติซึ่งเป็นน้ำตกไหลลงมานะคะ อาบตั้งแต่ศีรษะของคุณ ชะล้างลงมา ผ่านร่างกายของคุณ ผ่านลงไปเรื่อยๆ จนไปถึงปลายเท้า แล้วน้ำนั้นเป็นน้ำที่เย็นฉ่ำ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเย็นสบายผ่อนคลาย คุณก็หายใจเข้าลึกๆ ในขณะที่คุณรู้สึกแล้วก็ค่อยๆผ่อนคลาย เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเย็นฉ่ำ ให้คุณเอามือของคุณนะคะ กลับเข้ามา โอบกอดตัวเองไว้แบบนี้ ยิ้มแล้วบอกตัวเองว่า ขอบคุณมากนะที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด
และนำพาฉันข้ามผ่านทุกความท้าทาย ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย และมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก ฉันไว้ใจ ฉันเชื่อใจ และฉันรักศรัทธาในตัวเธอ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณจากใจ แล้วคุณค่อยๆลืมตาขึ้น
วิธีการที่เจใช้คือมันง่ายสบายสะดวกแล้วเราไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเลย เราแค่เปลี่ยนอิริยาบถตัวเองในบ้านของเราแล้วก็นึกภาพจินตนาการเอา เท่านั้นเลยทุกคน ลองไปใช้ดูนะคะ